ตอนนี้เรามาอยู่ในวัดแล
ใช่อยู่ใน้วัดแล้ว
ว
แต่วัดเนี้ยมี เขาจะมีกฎกติกาอยู่อย่างหนึ่งถ้าใครมาที่วัด ต้อง
ถอดรองเท้า
ใช่ ห้ามใส่รองเท้า ทั่ววัดเลย
ยกเว้นบริเวณนี้
แล้วก็ บางจุดแต่ว่าข้างในเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างก็ ห้ามใส่รองเท้าเลย
ถอด ห้ามใส่รองเท้า
ใครมาที่วัดนี้ก็ต้องห้ามใส่รองเท้านะครับ วัดหลวงพ่อโอภาสีซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากยังไงเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวลุงยิ่งกับซันจิจะพา
แต่ว่า เอากล้องมาจุดด้วยนะ
เที่ยวและทำบุญ
ใช่ ทั้งเที่ยวทั้งทำบุญ
จุดของน้ำมัน ถวายให้หลวงพ่ออยู่ข้างบน อยู่ข้างบน เห็นป่ะไฟ ตลอดเวลาเลย
ลุงครับวัดหลวงพ่อฤาษีมีประวัติเป็นมายังไงบ้าง
พ่อโอภาสีเหรอวัดนี้เหรอท่านก็เป็นเกจิเก่านะเก่ามากด้วย แล้วท่านเนี่ย สำเร็จวิชาเขาเรียกว่ากสิณไฟ กสิณไฟก็คือการบูชาไฟอ่ะ ท่านจะไม่ยึดติดท่านได้ของที่ลูกศิษย์ถวายมาอะไรก็แล้วแต่นะ สุดท้ายนะท่านก็จะไปโยนใส่ไฟ
เผา
ใช่ท่านแสดงว่าท่านไม่ยึดติดอะไรเลยเคยมีเรื่องเล่าแบบว่า ลูกศิษย์ท่านนะเป็นคนรวยนะเอารถเบนซ์มาถวายเลยนะ เชื่อไหม ท่านอะ
เผาทิ้ง
เผาไฟ รถเบนซ์อะแต่รู้เปล่า ลูกศิษย์กลับบ้านไปอะรถเบนซ์คันนี้ ไปอยู่ที่บ้านอะ อัศจรรย์มากนี่เรื่องจริงนี่ลุงไม่ได้หลอกตามประวัติท่านเก่งมากจะบอกให้แล้วก็วัตถุมงคลของท่านน่ะ ในวงการพระเครื่องก็เล่นกันแพงมากโดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกก็เป็นแสนแล้วก็หายาก ของเก๊มีเยอะท่านสร้างเหรียญหลายรุ่นแต่รุ่นแรกแพงรุ่นหลังๆมาก็หลักหมื่นหลักพันแล้วแต่ก็นิยมหมด มีประสบการณ์ทั้งเมตตาค้าขายแคล้วคลาดคงกระพัน และเดิมที่เนี่ยที่วัดเนี้ยเขาจะเรียกกันว่าอาสมบางมด ก่อนที่ในปัจจุบันก็จะเรียก วัดหลวงพ่อโอภาสีแต่ชื่อเดิมอ่ะ คนถิ่นฐานเดิมอ่ะเขาจะรู้ว่าที่นี่คือ อาสมบางมดก็คือเป็น ที่จำวัดของหลวงพ่อโอภาสี ก็ประมาณนี้คร่าวๆ
ครับ
นี่ซันจิพูดไง จบไปแล้วหนึ่งคลิป สำหรับวันนี้พา FC มา ทำบุญไหว้พระที่วัดหลวงพ่อโอภาสีเดี๋ยวซันจิฝากช่องของตัวเองหน่อยดังๆชัดๆ
ฝากช่อง KTS Production และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผมยังไงก็ ฝากหลานผมด้วยนะครับ เด็กรุ่นใหม่ การแสดงออกไงก็ฝากช่องซันจิด้วย แล้วช่วงไหนที่ลุงยิ่งว่างก็จะมาแจมมาช่วยหลานนะครับฝากช่องซันจิฝากช่องลุงยิ่งด้วยที่คุยกับลุงนะครับ FC แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ